หลายคนคิดไม่ออกค่ะว่าเกษียณแล้วจะทำอะไรดี อยู่บ้านเฉยๆ เลี้ยงลูกหลาน ปลูกต้นไม้ มีทางเลือกอีกมากมายนะคะว่าจะทำอะไร ถ้าวันนี้คุณยังคิดไม่ออกลองฟังไอเดียที่อาจารย์จะแบ่งปันดูนะคะ สิ่งแรกเลยที่จะต้องรู้ เลือกทำในสิ่งที่คุณชอบ อะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณถนัด อะไรที่คุณทำมันได้ดี อะไรที่เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของคุณ ไม่ว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่คุณประสบความสำเร็จ หรือประสบการณ์ที่เคยล้มเหลว ไม่ ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตหรือในธุรกิจ แล้วคุณหาทางออก หาวิธีแก้มันได้ นำเอามาบอกเล่าเป็นคลิปหรือไลฟ์สดก็ได้ แล้วแต่วิธีการที่คุณจะเลือก เช่น คุณเคยทำอาชีพครู คุณอาจจะไม่ต้องมาสอนในวิชาที่คุณเคยสอน นำประสบการณ์ที่คุณเคยแก้ปัญหา หรือช่วยเหลือเด็ก เยาวชน แล้วเขาประสบความสำเร็จในชีวิตของเขา นำมาบอกเล่าค่ะ ลูกค้าของคุณอาจจะไม่ใช่เด็กนักเรียน แต่อาจจะเป็นกลุ่มของผู้ปกครอง หรือพ่อแม่ที่เจอปัญหาเดียวกัน หาทางออกไม่ได้ บางคนเคยทำบัญชี จะออกมาสอนวิธีการทำบัญชี การอ่านงบดุลแบบง่ายๆ เชื่อไหม เจ้าของธุรกิจหลายคนอ่านงบดุลไม่เป็นค่ะ บางคนอาจจะสอนทำอาหาร สอนทำขนม สอนวิธีออกกำลังกาย สอนวิธีว่ากินยังไง ถึงจะทำให้สุขภาพแข็งแรง สอนโยคะ มีมากมายหลายช่องทาง สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ อย่าคิดนะคะว่าสิ่งที่คุณรู้จะมีคนรู้แล้ว ไม่จริงเลยค่ะ หลายอย่างที่เรารู้คนอื่นไม่รู้ หลายอย่างที่เป็นประสบการณ์ของเรา คนอื่นไม่ได้มีประสบการณ์แบบเดียวกันกับเรา นำออกมาแบ่งปันค่ะ อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ช่องของเราคือความรู้ของเรา ช่องของเราคือประสบการณ์ของเรา ช่องของเราคือสไตล์ของเรา ถ้าคุณเชื่อในกฎของแรงดึงดูด คนแบบเราก็จะดึงดูดคนคล้ายๆกันกับเรา เข้ามาดูเรา ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ว่าจะไม่มีคนดูคุณ มีแน่นอนค่ะ และสุดท้ายที่อยากจะขอออกกล้องต้องดูดี ออกกล้องต้องดูดีค่ะ เสื้อผ้าหน้าผม เพราะคนจะเชื่อมโยงความสำเร็จความน่าเชื่อถือกับการดูดีเสมอค่ะ อย่าลืมนะคะว่า ปากต้องมีสีนะคะ อย่าให้ซีด อย่าให้คนเขาดูเราแล้วแบบ อื้อหือ คุณยายนอนอยู่บ้านดีกว่าไหม แก้มก็ต้องปัดนะคะ ให้ดูที่ปัดขึ้นนะคะ ปัดขึ้น เทคนิคของการปัดแก้มคือปัดขึ้นค่ะ สวยยังคะ ออกกล้องต้องดูดีค่ะ